สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราว ความรัก ความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างสมัครเป็นสมาชิก member ได้เลย แล้วก็ในไลฟ์สดเราจะมีในการพูดคุยนะคะ แล้วก็เช็คพลังงานให้ด้วยนะคะ ส่วนท่านใดอยากจะ pick a card ส่วนตัว จับไพ่ส่วนตัวเช็คพลังงานส่วนตัว อึดอัดปัญหาหัวใจไม่สบายใจนะคะ เรื่องราวมันซับซ้อนสับสน อยากที่จะรู้ความรู้สึกอะไรของฝั่งตรงข้าม หรือว่ามันจะเป็นยังไงก็ add ไลน์ทักแชทได้เลยนะคะ pick a card ส่วนตัวยังเปิดรับอยู่เนาะนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาดูซิว่าตอนนี้ใคร อยากนะคะ ใครมีความในใจมาสารภาพกับคุณนะคะ ใครมีความในใจมาสารภาพกับคุณกับ3ไพ่ Oracle Card เดี๋ยวโฟกัสที่ภาพที่1นะคะ ภาพที่2 ภาพที่3ค่ะ ทำสมาธิให้นิ่งค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดค่ะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่1นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ตอนนี้ใครมีความในใจมาสารภาพกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ โอ้โห ออกมาแล้วนะคะ ยังไม่ได้ทันไรเลยเนาะ โอเคค่ะ 2ดาบ พลังงานคนกองที่1ค่ะ ตอนนี้ใครมีความในใจมาสารภาพกับคุณนะคะ2ดาบ แล้วก็ The Chariot ค่ะ เด็กถือถ้วย เป็นคนทางไกลของคุณนะคะ คนทางไกลได้ คนแต่งตัวทันสมัย อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ค่ะ หรือถ้าอายุมากกว่าก็จะเป็นคนที่ดูแต่งตัวทันสมัยอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยนะคะ ทางไกลต่างชาติต่างภาษา 2ดาบ การคิดเยอะลังเลหรือนิ่งๆห่างๆ ดูห่างๆ ดูเงียบๆไป ดูนิ่งๆไปนะคะ เขารู้สึกว่าเขารอโอกาสเข้าหาคุณด้วยนะคะ เป็นความรู้สึกของ การเดินหน้าจีบ การเดินหน้าจีบสามไม้เท้านะคะ คนทางไกล คนแดนไกล คนมุ่งมั่นและจริงจังมากๆ คนคนนี้ดูเท่ ดูฝ่าฟันอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างมาในชีวิตได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับชอบเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ หรือว่าทำงาน แล้วแบบ เกี่ยวกับการเดินทางไกลแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่แบบว่า จริงจังมากๆ ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่ คือเขาเป็นคนมีความ แอคทีฟ Hang on นะคะ เหมือนกับว่าคุณกับเขาต่างคนต่างนิ่งกันไป นะคะ นิ่งกันไปห่างกันไป ไม่ว่าจะด้วยอุปสรรคหรือว่าความห่างไกลอะไรก็แล้วแต่ หรือว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่เข้าใจกันในเรื่องของการพูดคุยนะคะ หรือว่าการสื่อสาร ขออีกหนึ่งใบค่ะ Queen of Wands อาจจะเป็นคนที่คุณหันหลังจากเขามาด้วยอารมณ์ความร้อนนะคะ ของตัวตนของคุณก็ได้นะคะ ราชินีไม้เท้าธาตุไฟ เขาอาจจะมีความคิดมาก มีความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ หรือว่าจะเอายังไงก็ไม่รู้ แต่คุณถาม ถึงความสัมพันธ์ในความชัดเจนก็ได้ค่ะ ว่าจะเอายังไง แต่เขาก็คงยังไม่ได้พูดอะไรที่เคลียร์หรือว่าชัดเจน เพราะฉะนั้นเป็นความรู้สึกของว่าคุณอาจจะ ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างออกมาด้วยความเหมือนกับลังเลเหมือนกันว่าเขาจะเอายังไง เขาจะไปต่อหรือเปล่า แต่คุณก็ออกมาเลย แต่ก็ยังมีความลังเลเหมือนกันว่า เขาจะเข้ามาหรือเปล่านะคะ เขาจะกลับมาเข้ามาคุยไหม เขาจะไปต่อหรือเปล่า แต่คุณก็ตัดสินใจออกมาแล้ว อาจจะตัดสินใจออกมาด้วยความที่แบบจบก็คือจบ แต่ถ้าจะมาพูดคุยยังไงก็เปิดใจได้ เพราะฉะนั้นธาตุไฟนะคะ คุณหรือเขาก็ได้อาจจะเป็นพลังงานธาตุไฟ เขามีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็นิ่ง มีความหนักแน่นดุดัน ดูเท่ ดูมีความเป็นผู้นำ ดูไม่กลัวสิ่งใด ทางไกลต่างชาติต่างภาษาแต่งตัวทันสมัย อายุไล่เลี่ยกัน ถ้าอย่างที่บอกค่ะ ถ้าแก่กว่า อายุมากๆกว่าก็ยังคง แต่งตัวทันสมัย ดู friendly ดูขี้เล่น ดูน่ารักนะคะ ดูชอบทะเล ชอบธรรมชาติ แล้วก็เป็นคนที่มองการไกลด้วยนะคะ เป็นคนที่แก่วิชา ดูมีความรู้ มีความสามารถนะคะ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่ชอบศิลปะ ชอบ art ชอบอะไรแบบนี้ ที่เป็นคนที่แบบต้องคิดสร้างสรรค์อะไรตลอดเวลา เหมือนในหัว ในความคิดของเขา คิดนู่นคิดนี่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ อาจจะมีความนิ่งกว่านะคะ ราชินีไม้เท้าผู้นี้ก็เป็นคนที่มีความใจร้อน มีความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง บางทีก็เอาเหตุผลของตัวเองเป็นหลักโดยที่ไม่ได้มองหรือว่า มองความรู้สึกของคนรอบข้างอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าใจร้อนแหละนะคะ พูดปุ๊บก็ทำเลย แล้วก็มีความเป็นผู้นำ คุณก็เป็นคนที่สวย แล้วก็เก่งมีความสามารถด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เขาอยากที่จะจีบคุณค่ะ ยังไงเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะมาได้โอกาสเข้ามาหาคุณอยู่นะคะ อยากที่จะจีบอยู่ อยากที่จะเดินหน้าลุยต่อไปอยู่ คุณอาจได้รับข่าวคราวทางไกลแดนไกลจากเขาคนนี้ก็เป็นไปได้ เพราะเขารอโอกาสเข้ามาหาคุณอยู่ เหมือนกับว่าเป็นอะไรที่แบบ นิ่งกับความดราม่า นิ่งกับปัญหาต่างๆเอาไว้ก่อน ปล่อยวางละไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะคิดอะไรต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะคะ ดูซิ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะว่า ได้เอาคำอะไรนะคะ I look for you everywhere นะคะ เขาส่องเขามองคุณอยู่ เขารู้สึกว่า เขาไปไหนเขาก็รู้สึกเหมือนจะเห็นคุณ เหมือนกับ เผื่อได้มีโอกาสเห็นคุณพบเจอกับคุณเนาะนะคะ อาจจะอยู่ไกลกัน I replay our conversation over and over นะคะ เหมือนกับการสื่อสารกัน การคุยกันไม่เข้าใจไม่ลงตัวนะคะ อะไรแบบนี้ I want to tell you how I feel นะคะ <laughs> เขาอยากจะบอกคุณว่าเขารู้สึกยังไง เขาชอบคุณค่ะนะ โอเค เขาไม่สามารถที่จะพาคุณ เขาไม่สามารถที่อยู่ใกล้กับคุณได้เลยตอนนี้นะคะ เขาอาจจะอยู่ไกลคุณมากๆ I remember นะคะ every detail of that day เขาจำเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาได้ ตอนที่คุณกับเขาเคยเจอกัน เคยมีอะไรร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะจีบคุณอะความชอบความจีบ การเดินหน้าจีบนะคะ การมองออกไปในอนาคตโอกาสจากคุณนั่นเอง ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหม หรือว่าเป็นยังไง ก็คือไม่ถอยอะค่ะ รอคอยที่จะได้เข้ามาหาคุณอยู่นะคะ ก็คืออยากที่จะรู้สึกแบบนั้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากที่จะโลดแล่นเดินทางมาพบเจอกับคุณนะคะ อยากที่จะเป็น อะไรที่แบบอิสระมาพบเจอกับคุณได้ เพราะฉะนั้นตัวตนของคุณราชินีไม้เท้าผู้นี้สวยสง่าแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ คุณสามารถที่จะไปไหนก็ได้นะคะ มีความเก่ง มีความฉลาด มีความมั่นใจในตัวตนของตัวเองนะคะ ชอบฟรีตัวเองกับอิสระและความสุขนะคะ โสดก็คือโสดแบบมีความ support ดูแลตัวเองได้ happy สุดๆ เพราะฉะนั้น ปลดปล่อยอะไรเก่าๆ หรือว่าสิ่งที่ยังไม่ใช่ค่ะ ปล่อยวางไปก่อน เดี๋ยวอะไรที่ใช่เดี๋ยวจะวิ่งเข้ามาหาคุณเองนะคะ นี่คือตอนนี้ใครมีความในใจมาสารภาพกับคุณค่ะ อยากที่จะมีความรู้สึกกับคุณแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง และอยากจะบอกคุณด้วยว่าเขารู้สึกยังไง เพราะเขาชอบคุณอยู่ อยากเข้ามาจีบคุณอยู่ อยากที่จะได้โอกาสจากคุณอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ตอนนี้ใคร มีความในใจมาสารภาพ กับคุณนะคะ คนกองที่2เดี๋ยวเรามาดูซิ ท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ อึดอัดไม่สบายใจปรึกษาปัญหาเรื่องหัวใจ แอดไลน์ทักแชทได้เลยนะคะ เรื่องราวซับซ้อน เช็คพลังงานของเขาฝั่งนั้นนะคะ ก็พี่คะส่วนตัวยังเปิดรับอยู่นะคะ ตอนนี้ใครมีความในใจมาสารภาพกับคุณคะ คนกองที่2สี่เหรียญนะคะ คนคนนี้มีความ กักกักในความสัมพันธ์นะคะ ขี้หึงขี้หวงนะคะ ยังไม่ ตัดสินใจอะไรนะคะ เหมือนกับว่านิ่งๆ นิ่งๆ เงียบๆ ดูลังเล ดูคิดเยอะคิดมาก ดูกักไว้อยู่ ดูอยู่นะคะ ยังไม่ปล่อยไปไหน ส่องๆ แล้วก็มองๆนะคะ เป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ขี้เล่นน่ารัก มี คนคนนี้มีความฝันมีจินตนาการมากมายนะคะ เป็นคนที่แบบว่า ดูคิดเยอะ ดูเป็นคนที่แบบจะคุยก็คือคุย นะคะ คุยคุยมามาไปไปนิ่งๆหายๆนะคะ เขาอาจจะมีคนคุยหลายคนนะคะ คือคนคุยอ่ะเราก็สามารถคุยกับคนอื่นได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีคนคุย อาจจะมีคนชอบเยอะนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เลือกหรือว่าตัดสินใจอะไรนะคะ มาดูอีกซิ เด็กถือเหรียญนะคะ 8 ดาบ เหมือนกับคุณกับเขามีเรื่องประเด็นกันติดในเรื่องของสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ 8 ดาบ ขออีกสักหนึ่งใบค่ะ 6 ไม้เท้า คุณกับเขามีประเด็นกันกับคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ดูมีความอีโก้ ดูมีความ ทำอะไรมีการ show off ดูยิ่งใหญ่ ดูเป็นแม่ทัพนะคะ 6 ไม้เท้า ดูแบบผ่านอะไรเป็นชีวิตมาอย่างเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ เขาจะอาจจะผ่านความเจ็บปวดเสียใจ ผ่านผู้คนมาเยอะแยะมากมาย เป็นคนดูแบบ ดู proud นะคะ ดูน่าเชื่อถือ ดูมีความอีโก้ ดูมีความเป็นผู้นำอย่างที่บอก คุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกัน อาจจะมีประเด็นกันที่รู้สึกว่านิ่งๆกันไปห่างๆกันไป ดูมองๆส่องๆ ดูคุยๆ ดูเหมือนกับว่าต่างคนต่างแบบ คือแบบ เอ๊ะ เขาจะมาไหมไหน เขาจะยังไงดีนะ เหมือนกับถ้าเขาคนนี้ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย ความเจ็บปวดเสียใจนะคะ รักสามเศร้าในอดีตที่ผ่านมา หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่ามีอะไรที่แบบ จะต้อง ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ เหมือนกับว่าดูๆไปก่อนนะคะ มองๆส่องๆนะคะ เขาอาจจะมองคุณอยู่นะคะ ในที่ทำงาน มองคุณอยู่ในโซเชียลนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่นิ่งๆเหมือนกันนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเขา ยังคงกักความสัมพันธ์หรือว่าคุยๆอยู่ มองๆอยู่ ส่องๆอยู่นะคะ ชอบคุณมากเกินกว่าเพื่อนเนี่ย เด็กถือเหรียญหมายถึงโอกาสนั่นเอง เป็นโอกาสเหมือนกับว่าอยากที่จะลองที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มองดูโอกาสจังหวะอะไรที่มันเหมือนกับ จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เหมือนเขา คือเขาก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน ดูเป็นแม่ทัพที่มีความเป็นผู้นำ ดูเป็นคนที่มองการไกลนะคะ ดูเป็นคนที่แบบจะทำอะไรคือต้องดูและไตร่ตรองคิดให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็คิดไปอีก step หนึ่งว่าจะทำยังไงในความสัมพันธ์ อาจจะเข้ามาแล้ว แล้วก็มีการนิ่งออกไป แล้วก็จะคิด step ที่จะเข้ามาหาคุณอีกอะไรประมาณนี้นะคะ เลยทำให้รู้สึกว่า ตกลงจะเอายังไงกับฉันนะคะ ตกลงเธอจะทำยังไงดี เธอจะเอายังไงกันแน่อะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ดูเป็นคนที่มีความคิดมาก มีเสน่ห์นะคะ อาจจะถ้ายังไม่พร้อมเขาก็จะค่อยๆใช้เวลา ค่อยๆดู ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ อาจจะอยู่ไกลกันหรือเปล่า อาจจะมีอะไรที่รู้สึกว่ามันจะต้องแบบปรับต้องจูน หรือว่าโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่กักไว้ก่อนเพื่อที่จะดูอะไร ให้มันแน่ชัดแน่ใจก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาตอนนี้เขาส่องแล้วเขามองเขาดูคุณอยู่ เขากำลังตัดสินใจที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือคิดที่จะทำให้คุณกับเขาขยับสถานะความสัมพันธ์กันไปอีก step หนึ่งด้วยนะคะ เป็นโอกาสจริงๆ แล้วก็เป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ นิดนิดหน่อยเหมือนกับว่าทำอะไรแบบกักๆไว้อะยังไม่อยากให้ไปไหน แต่เหมือนกับอยากรออะไรก่อน กลัวจะเสียคุณไป กลัวจะแบบ คุณจะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์ ก็เลยมีประมาณเหมือนอารมณ์แบบคนที่แบบ ชอบทำอะไร ให้แบบ กักไว้ แต่ก็ไม่ได้ให้ความ เพ้อฝันหรือว่าความมโน หรือว่าให้ความหวังเราลมๆแล้งๆแบบนี้นะคะ เหมือนกับเดี๋ยวก็ มาเดี๋ยวก็ไป คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาส่องแล้วเขามองคุณอยู่นะคะ อะไรอารมณ์แบบนี้นะคะ แต่เขาอยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์อยู่นะคะ เพราะว่าเป็น6ไม้เท้าเนาะ ถ้ามีประเด็นกันก็อยากที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แบบ ที่ทำให้คุณภาคภูมิใจนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจ จะทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึก ผิดหวังในตัวตนของเขาก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากที่จะ กลับมาทำให้คุณภูมิใจอย่างที่บอก I wish I had treated you better นะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้ดูแลคุณให้ดีหรือ คุยกับคุณไม่ดีหรือว่าทำอะไรยังไม่เคลียร์นั่นเองนะคะ เหมือนกับว่าลังเลนิ่งๆห่างๆ เดี๋ยวก็เข้ามาเดี๋ยวก็หายไป I want you นะคะ เขาต้องการคุณนะคะ ความที่เป็นประเด็นกันความที่ห่างกันอะไรออกไปบางที ตอนนี้ก็รู้สึกว่า อยากที่จะ ทำอะไรที่มัน มีการพัฒนาขึ้นไปนะคะ อีก step หนึ่ง I wish I could share my good news with you นะคะ เขาอยากที่จะมี เขาหวังว่าเขาจะได้แชร์ข่าวดีให้คุณฟัง ได้คุยกับคุณอีกครั้ง ได้พบเจอ ได้ดินเนอร์กัน ได้ทานข้าวกัน ปรับความเข้าใจกัน ตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะมาอยู่ใกล้กับคุณได้เลย แสดงว่าคุณกับเขาอยู่ไกลกัน มีอุปสรรคกันเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ I bully myself in work to forget you คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเยอะทำงานหนักหรือว่าบ้างานมากๆเลยนะคะ ดูมีความเป็นผู้นำแหละนะคะ ดูต้องสู้กับชีวิตอะไรเยอะแยะมากมาย ดูต้องเป็นคนที่แบบ คิดนู่นคิดนี่เยอะ การบริหารการจัดการหรือว่าการที่แบบ ทำอะไรในชีวิตโปรเจกต์นู่นนี่นั่นนะคะ เขาก็แบบหมกมุ่นตัวเองอยู่กับงานนะคะ เพื่อที่จะ ไม่ได้คิดถึงคุณมาก ไม่ได้เป็น ความกระวนกระวายไปมากกว่านี้นะคะ แล้วเขาก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเพื่อที่จะแบบกลับมาทำให้คุณภูมิใจนะคะ อยากที่ทำให้คุณกับเขามีช่วงเวลาด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น จงนึกถึงไว้ว่าเรามีนางฟ้าของเรานะคะ ดูแลเราอยู่และปกป้องเราอยู่นะคะ และเขาก็อยากที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาก็อยากกลับมาทำให้คุณภูมิใจในตนของตัวเองเช่นกันในตัวตนของคุณเช่นกัน อยากทำให้คุณแบบรู้สึกว่าเขาสามารถปกป้องและดูแลคุณได้นะคะ ถ้าตอนนี้อยู่กับงานหมกมุ่นอยู่กับงาน เพื่อที่จะแบบ ทำให้คุณกับเขาได้มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งถ้าก่อนอันนี้มีประเด็นเรื่องอะไรก็อยากแบบอยากกลับมาแก้ตัวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมีความสุขกลับมาชนะหัวใจของคุณ กลับมาอย่างภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็คนกองที่2คุณมีนางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปกป้องดูแลคุณอยู่นะคะ แล้วก็อวยพรให้คุณได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการเหมือนกันนะคะ ก็ นี่คือตอนนี้ใครมีความในใจมาสารภาพกับคุณนะคะ แล้วก็อยากบอกว่าอยากทำให้คุณมีความสุข อยากที่จะชนะหัวใจของคุณ อยากกลับมาทำให้คุณภูมิใจด้วยคนกองที่2เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่3นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ใครมีความในใจมาสารภาพกับคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันซินะคะ ท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ พี่คะส่วนตัวยังเปิดรับอยู่นะ แอดไลน์ทักแชทได้เลย ปรึกษาปัญหาความรัก ปัญหาหัวใจ เรื่องราวมันซับซ้อน สับสนไม่สบายใจนะคะ ก็แอดไลน์ทักแชทได้เลยค่ะ ตอนนี้ใครมีความในใจมาสารภาพกับคนกองที่3คะ ดูซิ King of Pentacles ค่ะ ตัวตนของเขาราชาเหรียญนะคะ ธาตุดิน เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ นิ่ง ใจเย็น สงบ เงียบนะคะ เป็นคนรักธรรมชาติ รักทะเล รักสัตว์ ชอบปลูกต้นไม้นะคะ อยู่กับต้นไม้ มีความใจเย็นมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่แบบชิลๆ สบายๆ ดูมีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขในตัวตนของตัวเอง ดื้อเงียบด้วยนะคะ มองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้จริงๆ วัตถุนิยมด้วย แล้วก็อาจจะเป็นระดับผู้นำ ระดับผู้บริหาร ระดับ CEO ขึ้นไปเลยนะคะ ก็เป็นไปได้ คนคนนี้นะคะ อัศวินเหรียญนะคะ นิ่งๆ แต่มีความมั่นคงมากๆค่ะ แล้วเขามองความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่นะคะ คนคนนี้มั่นคง รักเดียวใจเดียว ใช่คือใช่ ชอบคือชอบ รักคือรัก แต่อาจจะไม่หวือหวานะคะ แต่ก็เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆอะค่ะ เด็กถือดาบ เขาอยากที่จะคุยกับคุณ รอคอยการคุยกัน การส่งข้อความหา รอคอยการ เคลียร์นะคะ กับ3เหรียญนะคะ เป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา หรือว่าระดับผู้นำก็ได้อย่างที่บอก เป็นคนที่ละเอียดละไม ละเอียดละเมียดละไมนะคะ คือเป็นคนที่โฟกัสอนาคต เป็นคนที่มองอนาคต มีการวางแผนในชีวิตในอนาคตธุรกิจหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็เป็นคนจริงจังด้วยนะคะ จริงจังมากๆ มีเหตุและผล มีเหตุและผลมากๆค่ะนะคะ เขาจะต้องดูที่การกระทำเขา เพราะว่า คำพูดเขาอาจจะไม่ใช่คำพูดที่แบบว่าให้ความหวัง ความฝันที่มันเลื่อนลอยนะคะ เขาจะเน้นที่การกระทำ การโฟกัสการกระทำ แล้วก็แผนที่เขาวางไว้หรือว่าความคิดที่เขาจะทำ The High Priestess เขามีเซนส์สัมผัสที่ดี คุณกับเขาอาจจะมีเซนส์สัมผัสที่ดี เขาดูลึกลับแล้วก็น่าค้นหามากๆค่ะ คนคนนี้ดูเป็นคนที่แบบน่าเข้าใกล้มีเสน่ห์นะคะ ดูเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ดูความรู้สึกมันดึงดูดอะนะคะ ดูเป็นคนนิ่งๆ คือเป็นคนที่แบบมีระยะห่างระหว่างคน ระยะห่างระหว่าง คนรอบข้างนะคะ เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆ ตัดสินใจอะไรได้ดี เป็นคนที่มองอะไรออกนะคะ เป็นคนที่มีพื้นที่เป็นของตัวเอง เป็นคนที่แบบเข้าใจพูด เข้าใจเข้าหาคน เข้าใจการเข้าสังคมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนมีเหตุผลมากๆ มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ ถ้าอายุ ไล่เลี่ยกันกับคุณอย่างนี้เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆค่ะ ถ้าอายุมากกว่าก็คือแต่งตัวทันสมัยดูอ่อนกว่าวัยอยู่อะค่ะ เป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็มีเสน่ห์นะคะ มากๆเลยนะคะ และเขาอยากที่จะคุยกับคุณเรื่องของอนาคตด้วย เหมือนกับว่าในอนาคตถ้ามันมีอะไรที่แบบไปต่อได้นะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบมีการวางแผนในเรื่องของอนาคต การตกลง ในเรื่องของความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่มองอะไรออกไปไกลนะคะ คือเขาจะไม่เอาความสัมพันธ์มาเป็นแบบ เอาความรู้สึกมาเล่นกับความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ ราชาเหรียญธาตุดินผู้นี้นะคะ เพราะฉะนั้นดูที่การกระทำของเขา เขาอาจจะพูดอะไรที่สำคัญสำคัญ แล้วก็ดูที่การกระทำด้วยค่ะ แล้วก็ระยะเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์กับบุคคลคนนี้นะคะ เพราะว่าจะไม่ค่อยหวือหวาจริงๆ นิ่งๆ เงียบๆ จริงๆ นะคะ I remember every detail of that day นะคะ คุณกับเขาอาจจะห่างกันนิ่งกันไป หรือมีประเด็นกันอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าต่างคนต่างนิ่ง บางทีนิ่งก็นิ่ง บางทีเข้ามาก็เข้ามานะคะ เขาอาจจะมีแผลในใจมาก่อน หรือมีเรื่องมีราวในอดีตมาก่อน เพราะฉะนั้นเขาหวังว่าสถานการณ์ตอนนี้ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะเป็นอะไรที่แตกต่างนะคะ กับสิ่งที่เขาคิดไว้นะคะ เขาปิดบังตัวตนที่แท้จริงของเขาอยู่นะคะ I wish things could be different แล้วก็ I hide who I really am from you นะคะ แสดงว่าเขาต้องมีความโรแมนติกหรือว่ามีความรู้สึกกับคุณมากๆ แต่บางทีเขายังเก๊กอยู่นะคะ อาจจะขี้เก๊ก ดูนิ่งๆ คุณชายนะคะ สาวน้อยอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน แต่ก็แบบ ชอบก็คือชอบ ใช่คือใช่ รักคือรักนะคะ I will wait for a sign from you นะคะ อาจจะ รอสัญญาณจากคุณว่าคุณชอบเขาหรือไม่ชอบเขานะคะ คือคุณอาจจะดูความรู้สึกอะไรของเขาไม่ออกด้วยว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง ด้วยความที่ว่าเขาเก็บอารมณ์และเก็บความรู้สึกของตัวเองได้ดีมากๆนะคะ ก็ดูที่การกระทำของเขาค่ะ เขาจะทำอะไรแปลกๆ เหมือน ทำอะไรแปลกๆนะคะ อาจจะทำให้คุณเอ๊ะ ผู้ชายคนนี้ทำไมแปลกๆ เขาชอบเราหรือเปล่า หรือเขาไม่ชอบเขาเป็นอะไรนะคะ คุณอาจจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดกับคนคนนี้นะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ You were the best thing in my life นะคะ คุณเป็นคนที่แบบดีที่สุด สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลย เพราะฉะนั้นเขาน่าจะชอบคุณมากๆ เขาน่าจะชอบคุณมากๆนะคะ แต่เขาเก็บไว้ในใจอยู่นะคะ เก็บไว้ในใจ เก็บบางสิ่งบางอย่างไว้ในใจ เพราะเขารู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะไปในความสัมพันธ์กันได้ และเขาอยากที่จะใช้เวลากับคุณ เหมือนกับว่าเขาอยากที่จะใช้เวลากับคุณ ค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องราวของความสัมพันธ์ อยากที่จะคุย อยากที่จะแบบมีเหตุผลคุยกัน แล้วก็เดินหน้าความสัมพันธ์กันในอนาคตอะค่ะ เหมือนกับว่า รอจังหวะไปหน่อยได้ไหม เผื่อเราจะได้แบบเหมือนอนาคตอาจจะมีอะไรที่ดีๆ ณ วันนี้ อนาคตมันเหมือนจะไม่มี แต่ว่าเราจะต้องมีความหวังในอนาคต โฟกัส แล้วก็ปัจจุบันอะไรแบบนี้ เป็นคนที่ plan อะไรในอนาคต แต่ก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด believe นะคะ believing in magic นะคะ เชื่อใน เวทมนต์นะคะ เรามีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเอง เชื่อว่าเราแบบ มีเวทมนต์แล้วมีแรงดึงดูดอะ กฎแห่งแรงดึงดูดก็คือเวทมนต์ของเรานี่แหละนะคะ เชื่อว่าเราแบบมีแรงดึงดูดมีความปรารถนา เราจะดึงดูดสิ่งนั้นมา พอเราได้สิ่งนั้นจริงๆอะค่ะ มันจะเหมือนกับ เฮ้ย เราได้จริงๆ เห็นไหม เราเชื่อว่าเราจะได้ เราก็ต้องได้นะคะ เชื่อในเมจิก เชื่อในสิ่งที่มันจะเป็นไปค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่เป็นไป อะไรที่ไม่ใช่ มันจะหลุดออกไปจากวงจรชีวิตของเรา บุคคลคนนี้นะคะ ดูที่การกระทำคำพูดระยะทางระยะเวลานะคะ แล้วก็เราต้องควบคุมอารมณ์ของเราให้มากๆ มีเหตุและผลให้มากๆ แล้วเราจะควบคุมอะไรได้ทุกอย่าง แล้วเราจะประสบความสำเร็จ เราจะชนะทุกอย่างเช่นกันนะคะ การควบคุมอารมณ์ของตัวเองไว้ คุณจะได้สิ่งนั้นมาในจังหวะเวลาที่ใช่ของชีวิตนะคะ นี่คือตอนนี้ใครมีความในใจมาสารภาพกับคุณค่ะ นี่คือ พลังงานคนกองที่3นะคะ ไพ่สวยจริงๆนะคะ เขาคิดว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา และเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในอนาคตด้วยนะคะ คนกองที่3 เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ